สวัสดีครับ โอ้ยห่างหายไปนาน สำหรับกิจกรรมนี้ ไปครับคุณผู้ชม ต่อกันเลย ได้วิ่งเล่นสักทีนะครับ <laughs> หลังจาก จิ้งจอกขนปุย หลังจากที่เล่นอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะ โอ้เหนื่อยเว้ย เหนื่อยมากอะ โอ้ เหนื่อยตั้งแต่คลิปที่เพิ่งทำมาอีกครับ อันนี้เป็นคลิปที่2ราวๆ10 หรือ 8 นาทีนะทำได้ไม่นานจะ3 ทุ่มแล้วต้องตัดต่อคลิปอีกนะครับเดี๋ยวไม่ได้นอน เดี๋ยวไม่ได้หลับไม่ได้นอนพอดีนะ <laughs> ตายสิ เกมเมอร์จริงๆเลย ไปดูไม่ห่วงสุขภาพเลยนะครับ อย่าไปหาทำนะคุณผู้ชม ทำวันละคลิปก็พอแล้วนะ เอ้ย เอา ซากุระ ต่อสู้สิ ซากุระ ซากุระพลังงานหมด ไอ้ยะสไปเดอร์แมน อียะสไปเดอร์แมน เอ๊ะ เทอร์โบ โอ้ยโดด พลาดชีวิตเปลี่ยนโอ้ย เอ้ย วิ่งยากเหลือเกิน เอ้ยที่ Impact ที่2สวย เปิดมาได้สวยอ่ะ ถือว่าดีแล้วแหละ ต่อไปก็ เหมือนมันเปิดตัวใหม่ให้กูไหม คิดว่าวางตัวก็เล่นแล้วนะครับ หมัดระเบิดเดือด เดือดแน่นอนไปเลย โอ้ยเจ็บ เฮ้ยนึกว่ามันมีคนเล่นแล้วไปไหนหมดคะ กลางคืนเนี่ยคุณควรเล่นนะกลางคืนเนี่ย ควรเล่นอย่างยิ่งกลางคืน ไม่เล่นไม่ได้ พี่ไม่ถูกใจอย่างแรง โอ้ด่านนี้วะ อภิมหาปอบ ต้องไปทางไหนคิดว่าทางซ้าย ต้องไปทางซ้ายนะ เอาโดดโอ้โห แม่งเอ้ย เปิดก็ดี กูคิดว่ากูโดดเยอะอยู่นะ โอ้ยตายแล้ว วันนี้ไม่จบแน่เลย โอ้ย เปิดมาก็เสียแล้วเว้ย แล้วมันก็มีคนโง่เหมือนกูเหมือนกันวะ มันก็ไม่ได้มีฉลาดเหมือนกูกันหรอก <laughs> โอ้โห เข้าเทนไซแล้วอยู่นี่เลย Impact Honkai Impact กูโดนพลังแช่แข็ง เปิดมาไม่ดีแล้วคุณผู้ชม หมัดระเบิดกลายเป็นหมัดกะทิซะละ กะทิขาวๆ ไอ้เหี้ยนั่นมันเก่งมาก ไม่ โอ้โห มันใช้เทอร์โบ หามือ เสียเวลาแม่ง กูโดดได้เอง โทษใครไม่ได้ โทษตัวเองโง่ครับ รู้เรื่องเลย นี่ น้ำแข็งนิ่งขึม เควินคงตัวเอง คัน อะไรกัดก็ไม่รู้ อันนี้หลอนเองคันเอง โอ้ยด่านนี้แม่ง ด่านมหาภัย จอมวายร้าย ด่านชวนให้ปวดหัว เอีย เอีย เอ้ย กระตุกแม่งเอ้ย วิ่งอยู่ดีแหลกเฮ้ย โอ้ อะไรวะ หมาสีแม่ง ใช้เอ็งเกจแล้ว โอ้ กูเกลียดไอ้นี่มาก นี่อย่าดูถูกพี่น้อง พี่มีเอ็งเกจ ไอ้ตรงนี้เนี่ยเกลียดมากเลย ไอ้ตรงพอลมเนี่ยน่ารังเกียจมากบอกเลย เอ้ย ไอ้ตรงพอลมไม่อย่างเหี้ยเลย โอ้โห เริ่ม เอ้า แหลกทำไมวะเนี่ย โอ้ ควาย อย่างเหี้ยเลย มึงก็มือถือเลยแม่งอย่างเหี้ย สัตว์ โดดได้เท่านี้ โอ้ มึงไม่ต้องโดดให้กูได้บ้างเงี้ย ควาย โอ้ ไอ้เหี้ยแม่ง กระตุกอย่างเหี้ยเลยอ่ะ กูโทษกระตุกเลย แหลกเลย ต้นไม้ขี้เกียจยิ้ม เอาต้นไม้ก็ยิ้มหมดนะ อาจจะยิ้มไม่จริงใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ อาจจะยิ้มไม่จริงใจ ไปไหนหมดเนี่ย พวกนี้ กิจกรรมวิ่งมาราธอนไม่ได้มีบ่อยๆนะ <laughs> ต้องรีบเล่นไว้นะจ๊ะ ต้องรีบเล่นไว้นะจ๊ะ เดี๋ยวเข้าด่านเลย โอ้โห ด่าน โคม ด่านโคล เฮ้ย ตึงว่ะ อย่าพี่เอาจริงน้อง พี่เนี่ย pro player pro player เอลิเซีย อย่านะ เอลิเซีย อย่ามาตีคุดาไซเอลิเซีย ทเวล ทวินเทล เอนเกจ เอนเกจ โอ้ยแล้วล่ะ โอ้ เป็นไงล่ะ ที่หนึ่งครับ ของแท้ แสดงว่าด่านนี้มันง่ายใช่ไหม กูได้เล่นผ่านเนี่ย ปีศาจ บื้อผู้ล่าเริง ปีศาจซื่อบื้อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เหรอ พร้อมลุยเสมอครับ อันนี้ด่านสุดท้ายวะเนี่ย น่าจะใช่แล้วแหละ <laughs> มีด่านนี้แล้ว โอ้ย ด่านที่กูแหลกอ่ะ เครื่องพิมพ์มันแหลกเลยนะคะ หัวใจเป็นสีชมพู ที่ไม่ใช่สีเกย์ เกเรดูไม่ยิน เอ้ยอ่ะ ชิบหายแล้วตบ อีป่าเอ้ย นี่ The Flash พลังของ The Flash 開いて君らをいすめるため。お尻変わる光見られ色味にはした夢はあごよろしいなโอเมก้าที่สอง ได้สักตัวมั้งเนี่ยเดี๋ยวมันสั้นจังวะ หนังสือเงียบสงบ ไหนก็ไหนละ11 12ก็ไป สั้นเกิน10 นาทีก็ไม่ถึงเนี่ย กูก็ต้องเกินแล้วแหละพอเริ่มเลย สั้นเกินก็ไม่เอานะครับต่อดีกว่า ไม่ไหวแล้ว อยากให้มันจบแล้วแหละ พรุ่งนี้ต้องจบ หมายถึง part หน้าต้องจบแล้ว วันนี้ก็ต่อสักด่านแล้วกัน เกิน10 นาทีแล้วแหละ นี่กูเจอด่านอะไรวะเนี่ย เพิ่งเคยเห็นว่ะ開いて君らをいすめるため開いてその身の変わる光見られ昨日耳をさした。โอ้ด่านนี้เหมือนว่าเขาจะเป็นมาหลายคนนะครับ เราไม่ไหวว่ะ โอเค part หน้าก็เหลือประมาณ4 ตัวนะครับ โอเคเจอกันใหม่ part หน้า ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ